มา
มันหน่อยๆ บ่แม่นตัวนี้
ข้าวโพดหวาน อิหยังนะ จัมโบ้สวีท สวีทจัมโบ้ รอบที่ก่อนที่ถ่ายไว้นะครับ มื้อนี้ฮอดเวลาเก็บผลผลิตนะครับ นี่ต้นก็ได้ขาย ฝักก็ได้ขาย อันนี้เป็นผลพลอยได้นะครับ ฝักไอ้ต้นก็ได้ขาย เพิ่นว่าเพิ่นขายแถวละ 150 ตัดเอาไปเลยเพิ่นว่า
ประมาณ 50 เมตร
50 เมตรนะครับ แถวนี่เต็มรถไถ นี่เพิ่นกำลังเอาขนขึ้นรถอยู่ครับตอนนี้ เอาไปสับให้งัวกินนะฮะ แต่ว่ามันสิหนักคืออันข้าวโพดเลี้ยง ข้าวโพดทางพุ้น ข้าวโพดอาหารสัตว์ก็บ่ได้ ข้าวโพด แต่มันก็ใช้ได้อยู่ครับ มันยังเขียวๆ อยู่
มันได้ความสด
มันได้ความสดนะครับ เอาไปสับ เอาไปหมักได้เลยครับ ตอนนี้กำลังเก็บผลผลิตครับ ทางพุ้น
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
มาเบิ่ง กำลังเก็บผลผลิตนะครับ ก็คัดนะฮะ คัด ก็มีหม่องคัดทางพุ้น ถ้าให้เบิ่งนะครับ นี่ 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 นี่
จัมโบ้สวีทของเฮา
นี่ เอา จักมื้อตั้งแต่เฮาถ่ายมา
ตัวนี้ 75 มื้อ
70
ครบมื้อนี้ 75 มื้อ
75 มื้อ สีเหลือง
สีเหลือง
เบิ่งจั่งใดมันจั่งสิ นับมื้อบ่หรือ
นับมื้อปลูก
นับมื้อปลูกแล้วก็นับมื้อเก็บมันเนาะบ่ได้เบิ่งหมอยเบิ่งหยังบ่
แม่นๆ แม่น ก็นับมื้อเก็บเลย แล้วก็เบิ่งความสมบูรณ์ของต้นนำ
นี่ แกะให้เบิ่ง
ได้เต็มที่พอดี พอดีกำลังงาม
โอ้ย เหลืองเต็มเม็ดเต็มหน่วย
โอ้ ครับ สำหรับคนเอาไปเฮ็ดหวานนี่พอดีเลย
เป็นจั่งใดตั้งแต่ที่ผ่านมา อุปสรรคมีหยังแหน่
ก็ปัญหาเรื่องหนอน เฮาก็แก้ไขตาม
อ๋อ
ตามที่มันค่อยๆ เห็น เฮาก็ฉีดยาหนอนแหน่นะครับ ช่วงน้อยๆ เนาะ
อ๋อ ปัญหาหนึ่งคือหนอนบ่
หนอน
มีอิหยังบ่ที่ควรระวัง
โรคแมลงบ่ค่อยมีนะครับ เนื่องจากว่าเฮาฮองพื้นขี้หมูคือว่าตั้งแต่แรกนั่นล่ะ
อ๋อ
โอเคอยู่
ครับ มีหนอนเนาะ
มีแค่หนอนนะครับ รบกวน
ตลาดเด้ หาได้แล้ว
ตลาดตอนนี้เฮาก็กำลังติดต่อได้เบิดแล้ว
อ๋อ แล้วก็ฝักเก็บ ก็มีทีมงานเก็บ
แม่นๆ ครับ
ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือต้นเนาะ
ครับผม ต้น
เดี๋ยวมาเบิ่งว่ารายได้จากที่ปลูกไปแล้ว เก็บแล้ว สุทธิหักแล้วเหลือจักบาทเนาะ เดี๋ยวมาว่ากัน เพราะว่าตัวนี้กำลังขาย เฮาก็ยังคำนวณบ่ได้เนาะ แต่ว่ามันก็สิได้ผลพลอยได้นี่ล่ะ ต้นก็ขายได้ เพราะว่าเพิ่นมีตลาด ตลาดงัวของเพิ่นอยู่ ตลาดงัว มื้อแลงก็ไปส่ง นี่ข้าวโพดหวานนะครับ ที่ถ่ายรอบที่แล้ว ตอนนี้กำลังเก็บผลผลิต ผ่านมาเดือนกว่าๆ มั้งนะครับ ออเดอร์มา 100 กว่าถุงนะครับ ถุงจักหน่วยนี่ ได้นับบ่ 20 ถุงละ 20 หน่วย
20 หน่วย
อันนี้ราคาส่งเนาะ ไปเบิ่งนะ เอาไปเบิ่งนะ
ราคา 4 บาท ฝักละ 4 บาท
ส่งฝักละ 4 บาท โอเค เก็บให้พร้อม เอาไปส่งพร้อม
ส่งพร้อม เก็บให้พร้อม
ยังหลายบ่
เหลืออีกหลาย อีกหลาย
หลาย เดี๋ยวไปเบิ่งต้นนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บมาแล้วละ มาบ่ทัน กำลังเก็บยังใส่ถุง
แต่ก็เห็นเหลืองเขาก็ว่าข้าวโพดแก่เขาก็บ่เอา
แม่น นี่คัดออกนะครับ นี่แบบนี้เพิ่นก็คัดออก นี่ ตัวนี้ออก หน่วยน้อยๆ สิเพิ่นก็คัดออก แล้วก็เลือกตัวงามๆ ไปส่งเพิ่น กำลังเก็บผลผลิตนะครับ จากที่ถ่ายไปรอบก่อน จัมโบ้สวีท สวีทจัมโบ้ ข้าวโพดเหลือง ที่ว่าจะฝากเบอร์ซื้อข้าวโพดบ่
ฝากไว้ก็ได้นะ
ผู้ใดอยากได้ข้าวโพดหวานบ่
ครับ
บัดหามันยังบ่เบิด
ยังมีอยู่พุ้น
โอ้ ยังอีกแปลงหนึ่งเนาะ เอาฝากแน่
085
085
314
ครับ
9565
เอาอีกรอบหนึ่งครับ
085 314 9565
เอาข้าวโพดหวานเนาะ
ข้าวโพดหวาน
อยู่
บ้านขยับ
ตำบล
ปราสาท
ห้วยทับทัน
ครับผม
สั่งมาเลย เดี๋ยวไปถ่ายมาแล้ว กำลังแพ็คอยู่ โอเค ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ